อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skill หรอ ไม่ใช่ <laughs> แนะนำ skill เฉยๆอ่ะอันนี้ผมจะมาอธิบาย skill ให้ฟังเฉยๆนะ เรามาดูอย่างแรกกันดีกว่า อย่างแรกผมขอเข้าไปดูที่พรสวรรค์ก่อน พรสวรรค์ของ Plague Doctor ตอนนี้มาทั้งหมด 4 พรสวรรค์แล้วนะครับ ก็มาครบแล้ว เหมือนอาชีพเต็มทุกอาชีพนะ รออาชีพใหม่เหมือนกัน Plague Doctor เป็นอาชีพโปรดของผมนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละผมเล่นคนเดียวก็คืออาจจะไม่ได้จับมันมาเล่นแหละ เพราะ Plague Doctor โซโล่มันเล่นยากครับเล่นยาก มันเก่งเก่งเก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ก็เล่นยากอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะ damage มัน drop ลงครับ เรามาดูอย่างแรกนะครับ พรสวรรค์แรก เมื่อไออะไรพันธมิตรที่อยู่รอบๆ Plague Doctor จะฟื้นฟู HP เมื่อเวลาผ่านไป skill นี้จะทำงานต่อเมื่อมี เพื่อนๆต้องอยู่รอบตัวนะครับ ห้ามห่างกับระยะห่างกันเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ห้ามห่างจนเกินไป อ่ะเราพูดถึง skill แรกกันเลยว่าพันธมิตรรอบๆอ่ะ Plague Doctor ฟื้นฟู คือ skill นี้ไม่จำเป็นต้องเอาเพื่อนไปนะครับ มันก็สามารถฟื้นฟูเลือดเลือดได้เหมือนกันนะ โอเคนะ ประมาณนั้นอะ ต่อมา skill ที่สองพรสวรรค์ที่สองดีกว่าพรสวรรค์ที่สองเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับอีกาใช่ไหมจะทำการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 20%ใช้ได้กับเพื่อนแล้วก็ใช้ได้กับตัวเองนะ อันนี้ เอาไปได้ครับถ้าเป็นสายฮิวนะ เอาไปได้เลย อันแรกก็เป็นสายฮิวก็เอาไปด้วยนะครับ เรามาดู skill ที่ 4 ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่ 4ศัตรูที่ได้รับอีกานะครับ จะมีผลรบกวนทำให้โซน่าไม่สามารถใช้งานได้ โซน่าเรดาร์ก็คือมันจะปิดหูครับ ไม่ทำงานครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราจะโดนอีการบกวนครับทำให้เราไม่สามารถรับตำแหน่งเท้าได้นะ ก็คือเราจะไม่รู้ว่ามีศัตรูมาเพิ่มตอนไหน ก็คือ ไร้สาระคือเป็น skill ที่โคตรไร้ประโยชน์ ประมาณนั้นแหละ skill สุดท้ายครับ skill นี้ก็คือลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับศัตรูในระยะนะ ประมาณ 30%นะครับ ซึ่ง skill นี้ผมบอกตรงๆเลยนะว่าเอาพิษไปครับ ถ้าเอาพิษไปอ่ะมันจะช่วยได้ คือถ้าเราอยู่ในอาณาเขตพิษอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็น skill ที่ดีในระดับหนึ่ง มาต่อมามาพูดถึงเรื่อง Mastery หรือความเชี่ยวชาญกันเลยดีกว่า ความเชี่ยวชาญแรกก็คือ จะมาดูความเชี่ยวชาญอันแรกนะครับ สายแรกของ Plague Doctor ก็คือ skill อันแรกนะ ก็คือต้องเก็บ พลังเวทให้ได้18จะอะไร คุณอาวุธอันเนี้ยเนี่ยอาวุธที่จะใช้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้อาวุธชิ้นนี้มี damage ของเวทเพิ่มเติมนะครับ ชิ้นที่สองอันที่สองอันนี้สร้างความเสียหายพิเศษให้กับศัตรูที่ติด debuff ก็คือ Plague Doctor อาจจะมี skill ไอ้นี้ใช่ไหม skill อาวุธอ่ะอ๋อเนี่ยมันจะสามารถปาใช่ป่ะปาได้ ปาอาวุธปามันมีดของมันออกไปได้ ก็คือถ้าคุณปามีดออกไปใช่ไหม มันจะได้ damage เพิ่มเติมครับ ซึ่งแรงมากนะอันเนี้ย ก็คือถ้าคุณจะเอาสายนี้ไปอ่ะ สิ่งที่อาวุธที่คุณต้องเอาไปอ่ะ ก็คือต้องเป็นมีดพับครับ มีดพับของ Plague Doctor นะ สายนี้ โอเคนะ ส่วนอันสุดท้ายรับต้านเวทเพิ่มขึ้น 10%ก็ตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรครับ skill วันนี้ธรรมดามาก ก็คือเน้นเป็นสายตีกายภาพครับ เน้นตีกายภาพเป็นหลัก แล้วก็ทำ damage เป็นพวก debuff เสริม มา skill ต่อไปความเสียหายที่ทำให้ ที่จะทำให้ cooldown ของ โอเค ก็คือสร้างความเสียหายอะพลังเวทต้องใช้ประมาณ 18 นะครับ สร้างความเสียหายแล้ว cooldown ulti จะลดลงนะครับ ลดลงจริงๆนะ ลดลงนิดนึง พลังเวท 33 ครับ สร้างความเสียหายให้เป้าหมายครับ จะได้รับความเสียหาย shadow เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นตามสติปัญญานะ ก็คือเอาง่ายสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายที่มีเครื่องหมายอ๋อโอเค ก็คือถ้าอีกฝ่ายมีเครื่องหมายอยู่ก็คือ เราโยนอีกาไปอ่ะ มันจะมีถ้าเกิดอีกฝ่ายติดสถานะ มันจะมีสถานะอะไรสักอย่างที่จะเป็นขึ้นอ่ะ แล้วเราทำความเสียหายเพิ่มเติมอ่ะ มันก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วย ประมาณนั้น แล้วความ damage ที่เพิ่มขึ้นอ่ะจะเป็นความเสียหายของไอ้นี่ shadow ก็คือความเสียหายธาตุมืดนั่นแหละ จริงๆต้องเป็นเงาใช่ไหมธาตุเงา ต่อไปก็สั่งให้เลเวลลดอ๋อ อันสุดท้ายครับก็คือถ้าเกิดมี ก็คือมีพลังความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่อ่ะประมาณ 20 นะ สั่งให้โอ้โหรีแวนก็คืออีกานะครับ อีกามันจะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะครับโอเคนะ มาดูอันสุดท้ายแล้วเป็นสาย support ครับสาย support สาย support อันนี้ก็คือถ้าเกิดเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับท่าไม้ตายใหม่ของอันนี้มันจะเพิ่มเกราะเพิ่มโล่เป็นจำนวนมากนะ ก็คือมันจะไม่เพิ่มโล่อย่างเดียวครับ อันแรกอ่ะมันจะเพิ่มความเร็วด้วยกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองด้วยนะ อันที่สองครับ อันที่สองเมื่อคุณใช้ อ๋อ อันที่สองก็คือ skill ของอีกาที่มัน skill ใส่ตัวเองใช่ป่ะเนี่ย skill อีกาใส่ตัวเองครับเมื่อคุณใช้ skill อีกาใส่ตัวเองอ่ะคุณจะได้รับผลอ่ะของทางนั้นด้วย 50% ก็คืออีกฝ่ายได้เท่าไหร่คุณก็จะได้รับการฮิวมากขึ้นเท่านั้นอ่ะโอเค มาอันสุดท้ายก็คือถ้าคุณมีพลังความแข็งแกร่ง 20 อ่ะ คุณจะได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ในเกมกันดีกว่านะว่ามีอะไรมั่งโอเค เรามาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกคือ skill ปาอีกาครับ หลังจากปาใส่ศัตรูแล้วนะครับ มันจะติดสถานะนะครับ ติดสถานะสัญลักษณ์นะครับเนี่ยเห็นป่ะที่ขึ้นตรงหน้าจอเนี่ย มันจะ skill อีกาจะปาได้2ครั้งนะครับ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ 15 วินะ skill อีกาเป็นหนึ่งใน skill ที่ใช้ combo กับท่าไม้ตายนะครับ ที่เป็น ulti ของ Plague Doctor นะ เรามาดูกันที่ skill ที่2นะครับ skill ที่2เป็น skill ปาลูกบอลธาตุเงานะครับ โอเคนะ skill นี้จะมี stack อยู่2 stack นะครับ แต่ละ stack จะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ15วินะครับ skill นี้จะล็อกเป้าใส่ศัตรูโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องอะไรแต่ว่าการเคลื่อนที่ของ skill นี้ค่อนข้างช้านะครับถึงแม้ damage มันจะแรงก็ตามครับแนะนำครับไม่ต้องเอาไปหรอกเอา skill อื่นไปดีกว่า skill ที่3เป็น skill ulti นะครับหรือ skill ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ใช้ combo กับ skill ปาอีกานะครับ skill นี้จะทำงานโดยยึดหลักหมู่อีกาเป็นศูนย์กลางนะครับแต่หากไม่มีอีกาก็มันจะใช้กับตัวเองเลยนะ skill จะทำงานตรงตัวเองนั่นแหละประมาณนั้นเวลา cooldown ของ skill นี้จะอยู่ที่ประมาณ100วินะครับ skill ที่3เป็น skill ปา potion นะครับมันจะทำการสุ่ม potion ในการปานะครับ cooldown ของ skill นี้จะอยู่ที่ประมาณ7วินะเรามาดูที่ potion ขวดแรกนะครับเป็น potion น้ำแข็งนะครับมันจะทำการแช่แข็งศัตรูเป็นเวลา1วินะครับ รูปแบบการโจมตีของ skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูกี่ตัวถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันก็นะโดนไปหมดเลย ยาขวดที่2ก็นะครับน้ำยาพิษครับ ทำการปาใส่พื้นนะครับหรือปาใส่ศัตรูก็ได้นะครับมาทำการปล่อยพิษเป็นวงอาณาเขตนะครับในอาณาเขตนี้จะสร้าง damage พิษตลอดเวลานะครับ อาณาเขตพิษตรงนี้จะอยู่ได้ประมาณ10วินาทีนะครับหลังจากที่ผมคำนวณมาแล้ว น้ำยาที่3ครับเป็นน้ำยาธาตุเงาครับ น้ำยานี้จะแรงกว่าน้ำยาอื่นๆนะครับ และน้ำยานี้เวลาปาใส่ศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูเกิดการชะงักนะครับแล้วน้ำยานี้ก็เป็น damage แบบหมู่ด้วยนะเหมือนกับทุกน้ำยาครับเป็น damage แบบหมู่ทั้งหมดเลยนะ skill ต่อมาครับ skill นี้จะเป็นการเรียกอีกามาฟื้นฟูนะครับ skill นี้ใช้ได้กับตัวเองและคนในทีมนะครับ skill นี้เมื่อกดใช้ฟื้นฟูไปแล้วนะครับมันจะทำการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับถึงจะเล็กน้อยก็ตาม skill นี้จะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ25วินะครับ skill ต่อมาครับ skill ท่าไม้ตายครับ skill นี้จะทำการเพิ่มเกราะเป็นจำนวนมากนะครับ สามารถใช้ได้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับ skill นี้จะมี cooldown skill ราวๆ80วินะครับซึ่งก็เยอะในจำนวนหนึ่งนะแต่ก็ค่อนข้างดีเพราะเป็น skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมนะครับประเภทเป็น warrior นะครับในการโจมตีระยะประชิดนะเหมาะมาก skill นี้ หรือไม่ก็ใส่กับตัวเองในการต่อสู้ระยะประชิดก็ได้นะครับก็เหมาะเหมือนกัน เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ดูคลิปจบไปเข้าใจ Plague Doctor มากขึ้นไหม ผมก็รู้อยู่แค่นี้แหละคือถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งอุปกรณ์อะไรพวกนี้คุณก็ไปจัดกันเอาเองนะคงรู้กันอยู่แล้วแหละว่าอุปกรณ์มันใช้อะไรกันบ้างอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าเกินไปนะครับผมร่างกายไม่ค่อยดีนะ ผมลงคลิปได้วันละคลิปนี่ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตก็อาจจะแบบลงแค่โพสนะครับไม่อาจจะลงคลิปอะไรเงี้ย กูไม่ไหวจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะที่ลงคลิปช้าก็คลิปหน้าก็จะเป็นอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะ รีวิวสายต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็รีวิวพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆอ่ะพวกนั้น ผมก็อาจจะลดลงคลิปนิดนึงนะลดลงคลิป แต่ก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นนะคือถ้าทำเกมนี้แหละที่จะลดแต่ว่าไม่รู้เกมอื่นจะทำไหมก็รอหาเกมดีๆแล้วกันช่วงเกมใหม่ๆอ่ะตอนนี้ก็มีแต่เกมดีๆน้อยมากเลยช่วงนี้ก็คราวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมขอไปเวลาไปนอนกันละไปละ